หลังจากที่ผมดูซีรีส์เรื่อง Angel's Last Mission รักสุดใจของนายเทวดาตัวป่วน ซึ่งไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรยาวนักหนา แล้วก็บอกไว้เลยนะครับว่าเรื่องนี้ผมดูจบแบบเต็มๆเนี่ยรอบที่ สาม แล้ว ก็ไม่รู้ว่าถูกใจอะไรนักหนา ถึงได้ดูซ้ำดูซ่าขนาดนี้ ปกตินี่สองครั้งนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็คนที่แสดงนำเรื่องนี้นะครับก็คือนางเอกรับบทโดยชินเฮซอน ลูกสาวมหาเศรษฐีที่ตาบอดเป็นหญิงสาวที่ชอบเต้นบัลเล่ต์และผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องความรักเดี๋ยวจะสรุปง่ายๆนะครับนางเอกเนี่ยที่แรกเนี่ยกำลังจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าได้ถูกพระเอกที่เป็นเทวดา ซึ่งจะต้องมารับดวงวิญญาณของนางเอก แต่ได้แหกกฎนั่นก็คือได้ช่วยนางเอกไว้ และทำให้นางเอกนั้นรอดชีวิตทำให้ผิดกฎสวรรค์ซึ่งตอนนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยเป็นสาวตาบอดที่มองไม่เห็นอะไรเลย แต่สัมผัสได้ว่ามีคนอยู่ตรงนั้น ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็เป็นเทวดาใช่ไหมครับมันก็เป็นเหมือนวิญญาณนั่นแหละแต่นางเอกเนี่ยก็เหมือนมีสัมผัสพิเศษที่สามารถจับจิตวิญญาณคนได้เอ้ยไม่ใช่ดิจับจิตวิญญาณได้อะไรประมาณนี้แหละซึ่งทำให้พระเอกของเรานะครับใจอ่อน เลยทำผิดกฎสวรรค์และต้องไปทำภารกิจนั่นก็คือต้องให้นางเอกนั้นสมหวังในรักแท้ และมีความรักอย่างจริงจัง หรือก็หาสามีให้กับนางเอกนั่นแหละพูดง่ายๆ และต้องทำให้นางเอกเนี่ยรักคนที่พระเอกหามาให้ด้วย ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ต้องเข้าไปใกล้ชิดนางเอก โดยการปลอมตัวไปสมัครงานกับนางเอก ซึ่งนางเอกของเรานะครับก็จะเหมือนว่าจะจำได้ว่าคือพระเอกที่เป็นคนช่วยชีวิตอ๋อลืมบอกไปหลังจากที่นางเอกของเราเนี่ยได้ถูกช่วยโดยพระเอกจากอุบัติเหตุรถยนต์นางเอกของเรานะครับก็สามารถมองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าด้วยนิสัยของนางเอกเนี่ยเป็นคนที่ขี้วีนมากไล่พนักงานออกเป็นว่าเล่นทำให้พระเอกของเรานะครับเข้าไปทำงานกับนางเอกเนี่ยง่ายมากอยู่ไปอยู่มาก็มีมือที่สามนั่นก็คือเอ้ยไม่ใช่สิยังไม่เป็นมือที่สามนี่เพราะว่าพระเอกกับนางเอกของเราเนี่ยยังไม่ได้รักกันเลยแค่รู้สึกว่านางเอกเนี่ยจะชอบพระเอกขึ้นมาหน่อยๆก็ได้มีอาจารย์สอนเต้นบัลเล่หรือผู้กำกับบัลเล่เนี่ยได้มาชอบนางเอกส่วนพระเอกเนี่ยก็ได้อยากจะจับคู่ให้กับนางเอกแต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือนางเอกของเราเนี่ยเริ่มชอบพระเอกมากๆแล้วรู้สึกว่าจะรักเลยแหละหลังจากนั้นนะครับเรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็งอนกันไปมาแล้วนางเอกเนี่ยก็ยังมารู้ความจริงอีกว่าพระเอกไม่ใช่มนุษย์เพราะว่าเหตุการณ์บางอย่างทำให้พระเอกเนี่ยกลายเป็นเทวดาแล้วก็ได้ช่วยนางเอกเอาไว้สุดท้ายนะครับนางเอกก็รู้ความจริงว่าพระเอกไม่ใช่มนุษย์และก็ยังรู้อีกว่าพระเอกเนี่ยกำลังทำภารกิจในการจับคู่ให้กับนางเอกโอ้โหนางเอกก็โกรธใหญ่สิครับจังหวะนี้จะทำยังไงได้ถ้าตอนนั้นนางเอกมีปืนนะยิงหัวกระบาลพระเอกแน่นอนซึ่งหลังจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันและยังได้รู้ความจริงอีกว่าก่อนที่พระเอกจะตายไปนะครับพระเอกของเราเนี่ยได้เป็นเพื่อนตอนสมัยเด็กกับนางเอกซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ตกน้ำตายซึ่งเนื้อเรื่องโดยละเอียดนะครับให้ไปหาดูกันเอาเองผมสรุปสั้นๆไว้แค่นี้ก็พอส่วนคู่พระนางนะครับสุดท้ายจะได้รักกันหรือไม่เนี่ยผมไม่ spoil ตอนจบแล้วกันเผื่อที่ใครยังไม่ดูแล้วจะหมั่นไส้ผมเอาโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ Comment Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบายครับ